ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสุภัคชญา นันทิพัฒนพงศ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านป่ายุบปุ้นกี่ประชานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต1
การศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีทางการศึกษา ปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา ประวัติการรับราชการ ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองเสือช้างจรุงราษฎร์พัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต1 ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านป่ายุบปุ้นกี่ประชานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต1
ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนพอสังเขปดังนี้ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป ซึ่งในการบริหารจัดการตามกระบวนการและขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีองค์ประกอบ ดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหา และ 5. การส่งต่อ ซึ่งโรงเรียนบ้านป่ายุบปุ้นกี่ประชานุเคราะห์ไม่มีนักเรียนที่มีปัญหาจึงไม่ต้องมีการส่งต่อ ข้าพเจ้าได้ศึกษาและรวบรวมข้อมูลเด็กประถมที่ประสบปัญหาเป็นรายกรณี เพื่อนำเข้าสู่ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยแบ่งกลุ่มตามความต้องการและสภาพผู้เรียนได้แก่ 1. กลุ่มส่งเสริมหรือกลุ่มพิเศษ 2. กลุ่มห่วงใยหรือกลุ่มปกติ 3. กลุ่มใส่ใจหรือกลุ่มเสี่ยง 4. กลุ่มใกล้ชิดหรือกลุ่มมีปัญหา โดยส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุข ได้รับการส่งเสริมพัฒนาเต็มศักยภาพ และแก้ปัญหาให้กับผู้ประสบปัญหาตามกระบวนการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างรอบคอบ และตรงตามความต้องการของแต่ละบุคคล การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยรูปแบบ CCPR Model ประกอบด้วย 1. ขั้นวางแผน Plan เพื่อการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และการคัดกรองนักเรียน 2. ขั้นดำเนินงานตามแผน Do ในการดำเนินงานจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมด้านการป้องกัน กิจกรรมด้านการแก้ไขปัญหา กิจกรรมด้านการพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน กิจกรรมสำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา กิจกรรมสำหรับนักเรียนกลุ่มพิเศษ 3. ขั้นกำกับติดตามและประเมินผล เช็ค ในการดำเนินงานนิเทศติดตามประเมินผล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดกิจกรรมทุกกิจกรรม โดยการสังเกตพฤติกรรม สอบถาม การมีส่วนร่วมและความพึงพอใจ 4. ขั้นการปรับปรุงพัฒนา มีการนำผล การสรุป การดำเนินงานแต่ละกิจกรรม มาหาข้อบกพร่องในการดำเนินงานและการจัดกิจกรรม และวางแผนในการพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไป นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังคงมุ่งมั่นพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยใช้รูปแบบพิญญพัฒน์โมเดล ให้มีคุณภาพสูงขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยพลังสนับสนุนเครือข่าย คุณภาพและศักยภาพของครู ผู้บริหารและนักเรียน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของต้นสังกัด รัฐบาล วิสัยทัศน์ พันธกิจ หลักสูตรสถานศึกษา และมาตรฐานการศึกษาอย่างแท้จริง โดยมีจุดมุ่งหมายปลายทางที่ว่า เด็กทุกคนคือความแตกต่างที่ต้องได้รับโอกาสเสมอกัน ขอบคุณค่ะ